วันนี้เป็นวันวสันตวิสุวัตหรือวันอิควิน็อกซ์กลางวันกับกลางคืน ยาวเท่ากัน
เดี๋ยวเท่ากันเดี๋ยววันนี้
ครับ แล้วก็เป็นวันที่เป็นมงคล เพราะว่าเป็นวันพระแรมสิบห้าค่ำเดือนสี่แล้วครับ ผมก็เลยมาขอความเป็นมงคลกับโกเสิร์ตนะครับ โทรมาก็บ่รับสายเดี๋ยวนี้นะว่าจะมาถามภาษาจีน
โอ้กำลัง กำลัง
ปรากฏว่า
ตอนไหนเมื่อไหน
มาถึงนี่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 กำลังนี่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 
โอ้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  ฮ่าฮ่า
จัดแพ็กยาเลย
ฮ่า
อันนี้ยาอย่างโกนี่ ยาชุดนี้นี่
อย่าชุดแทนการอยู่ไฟ
ยาชุดแทนการอยู่ไฟหมายถึงว่าคนผู้หญิงคลอดลูก
ผู้หญิงคลอดลูกไม่ต้องอยู่ไฟบำรุงน้ำนมขับน้ำขาวปลารัดมดลูกให้เข้า
เอาชุดนี้ไปกิน
โอเคพร้อมทุกอย่าง
วิธี โอ
ไม่กลัวผิดสำแดง
้ เป็นยาต้ม
คำว่าคำว่าผิดสำแดงคือว่าบ่ต้องคลำหยังภาษาไทย
บกคลำเออ
คลำก็ได้บ่คลำก็ได้อยากกินยังกิน
อื ม อันคนสกลคนอีสานเฮาเนาะถ้าผู้หญิงมีลูกไปกินอันอย่างเฮ้อเนื้อควายดอนแบบนี้เนาะก็พิษแหละนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่ากับพิษ
อ่ะ
ฮ่า
หรือว่าไปกินผักคะอันนี้ก็พิษแต่ว่ายาชุดนี้บ่บ่มีผลกับเรื่องแบบนั้นเนาะกินได้เลยเนาะ
ฮ่า ฮ่า กินได้เลยแต่ควายดอนบ่มีละมั้งคือมือนี่
เอ อ โอ้ยยังมีอยู่นะ
มีอยู่บ่
มีแต่ว่ามันก็บ่ค่อย
ไอ้คนคนได้ลูกก็เสียว่าได้กินนกเด้อควายดอน
เขาก็บ่อยากกินแล้วล่ะ อันนี้คือยาชุดสำหรับ
แทนการอยู่ไฟยาสตรีเพ็ญเดือนแทนการอยู่ไฟ
แทนการอยู่ไฟ ยาอันนี้บอกคือยาสตรีเพ็ญเดือน
ฮะสตรีเพ็ญเดือน
แต่ว่าเอาต้องเอาไปต้ม
ต้องเอาไปต้ม
ต้มประมาณสัก
อยากต้มก็ต้องจัดอีกแบบหนึ่งอยากดองเหล้าก็จัดอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ
ฮะ
คือคือผู้หญิงก็กินยาดองเหล้าได้
ได้ ยิ่งยิ่งดีถ้าอยากกิน
อ๋อ
ถ้าอยากกินยิ่งดีเพราะเหล้าทำให้เลือดลม
เออ เออ
วิ่งสะดวกทำให้ประจำเดือนมาดี
ซูซ่า เออครับครับ แต่ว่าถ้าไม่สะดวกกินเหล้าก็เอาแบบต้ม
หาเอาแบบต้ม
เออนี่ครับ อันนี้ชุดนี้เท่าไหร่โก
ชุดนี้เพียงสี่ร้อยบาท
โอ้เทียบหนึ่งในสี่ร้อยบาทคือยาจีนเนี่ยเขาจะเรียกเป็นเทียบเด้อพี่น้องเด้อเขาบ่เขาเขาบ่เรียกว่าเป็นห่อได้
เทียบหนึ่ง ฮะถูกต้อง เป็นเทียบ
เรียกเป็นเทียบทำไมต้องเทียบเพราะว่า เทียบเป็นภาษาไทยหรือภาษาจีน
เทียบภาษาจีน
ภาษาจีนแปลว่า
เทียบกับว่า ตำรับหนึ่งอะไรทำนองนี้แหละ
ตำรับหนึ่งเทียบหนึ่ง
ตำรับ เทียบหรือห่อหนึ่งก็ได้
ชุด ชุดหนึ่ง
อ่าชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งมันมียาอะไรอะไรบ้างซึ่งไม่เหมือนกันเนาะยาโรคแต่ละอย่าง
ฮะ เทียบเทียบ
อ้าว อันนี้นะ แต่ว่าสำหรับผมก็ไม่ควรกินเพราะว่าผมเป็นผู้ชายผมไม่มีลูก ผมมีแต่หน้าที่ทำลูก <laughs> เฮ้ยโกยังทำลูกได้อยู่ไหม
ไม่ได้
<laughs> เฮ้ยอย่ากินตัวเด้อ จะกินไปกินยาดีแล้วตึกตักเด้ออายุแปดสิบห้าดีเด้อ